ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกันอีกครั้งในเดือนเมษายนนี้นะคะ วันนี้เราก็จะมาแยกซองเงิน เก็บไว้ที่บ้าน หรือที่ Pymm เรียกว่าซอง Sinking Fund นะคะ สำหรับใครที่เข้ามาชมใหม่ สงสัยว่านี่คืออะไร สามารถย้อนดูคลิปกันก่อนหรือคลิปแรกได้นะคะ ว่า Pymm ทำอะไรบ้าง วันนี้งบที่เราจะแยกเท่ากับเดือนที่แล้วเลยคือ 9,740 บาท ปรึบปรึบปรึบแตกแบงค์มาเรียบร้อยแล้วเหมือนเดิม สำหรับคนที่สงสัยว่าไอ้ถาดอันนี้ Pymm สั่งจากที่ไหนนะคะ อันนี้ Pymm ไปสั่งร้านอะคริลิกเขาตัดมานะ เพราะว่า Pymm ก็ไปหาแบบที่อยากได้จากร้านสำเร็จรูปมันไม่มีขายเลย ก็เลยวัดวัดกะกะเอา ตาม <coughs> ขนาดแบงค์ไทยของเรานะคะ ส่วนไซส์ถ้าใครอยากได้ก็คอมเมนต์ถามไว้ได้ เพราะว่า Pymm ก็เคย วัดแล้วก็คอมเมนต์ตอบ บางคนไปแล้วนะคะ โอเคเรามาเริ่มกันเลย ซองนี้ก่อน Holiday เดือนนี้ก็ได้ 2,000 บาท Holiday นี่เยอะแล้วนะ คืออ้วนแล้วอะซองอะยังไม่ได้ไปเที่ยวด้วย แล้วสงกรานต์นี้ก็ไม่ได้ plan จะไปเที่ยวไหนเป็นพิเศษ เพราะ ร้อนมากแล้วก็คิดว่าคนเยอะด้วย ก็เลยจะไปแค่แบบกินข้าวดูหนังกับเพื่อนกับแฟนอะไรแค่นี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18,270 บาท เกือบจะ 20,000 แล้วนะ เอาเข้าจริง ไวอยู่ แป๊บแป๊บ แป๊บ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  แป๊บแป๊บ เนี่ยแน่นแล้วอะ แน่นเอียดเลย คือแป๊บแป๊บปีใหม่แล้วนี่ก็เดือนที่4แล้วอะ ไวเกินปะ งานอดิเรก100 บาท ก็ยังไม่ได้ทำอยู่ดี ไม่มีเวลา แล้วก็หนังสือก็ยังดองอยู่ ก็ยังอ่านไม่เสร็จ ก็คือไม่มีเวลาทำใดๆเลย <coughs> ขออภัยค่ะ โยคะร้อน เดือนนี้ได้ 1,200 เรียงแบงค์ให้สวยงามนะคะ เวลาจะหยิบเงินไปใช้ก็อย่าลืมขอบคุณเงินของเราด้วยนะคะ จะได้ดึงดูดเขาให้กลับมาอีกนะคะ 1,200 บาท ขออนุญาตนับนิดนึงจำไม่ได้ละ 1 2 3 4 4,000 5 6 7 8 9 10 4,000 บวกกับอีก 1,000 เป็น 5,000 โอเคนะ ตามเป้าอยู่ <coughs> Google 60 บาท เนี่ย ชอบแบงค์รุ่นนี้ที่เป็นพลาสติกอะ เหมือนของออสเตรเลียเลย คือมันก็ไม่เปียกน้ำ ไม่ค่อยยับอะ เราก็รู้สึกใหม่อยู่ตลอดเวลา เมื่อเทียบกับกระดาษ อย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าคนอื่นจะคิดเหมือนกันไหมนะ แต่เขาก็ไม่ได้ทำมาให้แบงค์อื่นนะ มีแต่แบงค์20 ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน คันว่า 80 บาท เสร็จหนึ่งนะคะ <coughs> อันนี้ก็จะเก็บไว้ที่บ้านนะคะ ถ้าจำเป็นต้องใช้ก็จะค่อยดึงออกมาใช้ ซึ่งมันจะเป็นสิ่งที่พิมคัดมาแล้วว่านานๆใช้ทีอะเนาะ ก็เลยวางไว้ที่บ้านแยกเอาไว้ gift 1,000 บาท บางคนอาจจะสงสัยว่าแบบ อ้าว แล้วอย่างงี้ใส่บัญชีธนาคารไว้ไม่สะดวกกว่าหรอ ก็สะดวกนะ แต่คือแบบพิมมีนิสัยเวลาเห็นเงินแล้วรู้สึกว่าอยากใช้อะ พอแบบอยู่ที่บ้านแบบอยู่ในซองแล้วเราก็ลืมๆมันไปอย่างงี้ใช่ไหม มันก็ไม่ได้นึกถึงนะ มันลืมไปเลยอะไรอย่างเงี้ย กลับมาอีกทีมันก็เก็บเงินได้ ก็เลยรู้สึกว่าถูกจริตตัวเองมากกว่านะ แบบไม่ค่อยมีระเบียบอะ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่พอในซองเริ่มเยอะใช่ไหม เราก็จะย้ายเข้าไปใน บัญชีแบบลงทุนเอาไป แล้วแต่ว่าจะลงทุนจะเสี่ยงมากเสี่ยงน้อย แต่ว่า นั่นแหละก็อันนี้ต้องไป ศึกษาเพิ่มเติมนะคะ แต่อย่างที่พิมพ์ ลงทุนอยู่ก็จะมีทองคำอะที่เอาของ MacBook ไปคาไว้ เดี๋ยวอีกแป๊บจะถึงซองนั้น เมื่อกี้ 1,000 เนาะ กระดาษเต็มแล้ว โอเค คอร์สเรียนรวมๆ เดือนนี้ก็ได้ 1,000 เดี๋ยวดูนะว่าพิมพ์จะไปอัดซองไหนเยอะ บวก โอเค นี่คือซอง MacBook ของเราที่เราไปลงทุนกันอยู่ แล้วก็ยังได้กำไรอยู่ ทองนางยังขึ้นหนักหนาอยู่ นี่นะคะ แบงก์กาโม่ของเราแทน 10,000 บาท ทองคำสลักออมสิน สลักออมสิน นั่นแหละ รู้งี้ก็อยากซื้อทองเพิ่ม รู้งี้นะ ก็ไม่ทันอีกก็ขึ้นไปแหละ โอเค MacBook เสร็จ ต่อมา เฟอร์นี่แหละ โดนอัด เดือนนี้เยอะหน่อย เดือนนี้เฟอร์ได้ 4,300 บาท 4,300 บาท ทำไมถึงเยอะ เพราะว่าบ้านอย่างที่บอกอะ เขา เหมือนจะเสร็จไวกว่ากำหนดอีกอะ ก็คือกำหนดการคือแบบเสร็จเดือน 6 ใช่ไหม แล้วนี่เดือน 4 แล้ว แล้วก็แบบเหมือนรุดหน้าเร็ว กว่าที่คิดไปอีกเดือนหนึ่งอะ ก็เลยพยายามเก็บให้มันแบบเผื่อไว้ให้มัน ได้เฟอร์นิเจอร์เป็นชิ้นเป็นอันหน่อยนะคะ <coughs> เพราะว่าสิ่งที่จำเป็นในห้องตัวเองก็คือเตียงนอนอะ มันก็ต้องได้เตียงนอนก่อนแหละอะ เนาะ ขอนับหน่อยนะ ว่าเฟอร์ได้เท่าไหร่ อุ๊ยเชื่อ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15,300 บาท ได้เตียงยังอะ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ได้เตียงหรือยัง เงียบ ไม่เป็นไร แล้วก็เก็บต่อไปจนกว่าจะได้ เท่าไหร่นะเมื่อกี้ <coughs> 4,300 บาท <coughs> เรียบร้อย สำหรับใครที่งงๆนะคะว่าจะเริ่มต้นยังไง แล้วใช้วิธีอะไรในการแยกว่าแต่ละซองต้องใส่เท่าไหร่อ่ะ คือมันไม่มีอะไรตายตัวเลยนะ คือทุกเดือนพิมก็จะมีปรับเปลี่ยนไปตามความรู้สึกแล้วก็สิ่งที่จำเป็นต้องใช้ณเดือนนั้นหรือเดือนที่ใกล้จะถึงภายในอีก 2-3 เดือน เราอาจจะหยิบ A4 ขึ้นมาแล้วก็ลอง list ค่าใช้จ่ายประจำของเราออกมาก่อนนะ ว่าแต่ละเดือนเรามีค่าอาหารต่อวันเท่าไหร่ แล้วก็ลองคูณ 30 ดู แล้วก็ค่าเดินทาง แล้วก็ค่าใช้จ่ายประจำอย่างเช่นค่าน้ำค่าไฟ ค่าที่พัก ที่มันเป็นปัจจัย4อ่ะ แต่ว่าไม่รวมเครื่องนุ่งห่มนะ เพราะเครื่องนุ่งห่มนี่คือแบบเหมือนไปอยู่ในไลฟ์สไตล์มากกว่า คือแบบไปช้อปปิ้งไปอะไรอย่างเงี้ย อาจจะต้องแยกซองช้อปปิ้งออกไปอีกอันหนึ่ง แต่สิ่งที่จำเป็นจริงๆคืออาหารที่อยู่อาศัยเนาะ ค่าโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือพิมพ์จะกันออกไปแล้วเรียบร้อย เป็นสิ่งจำเป็น ซึ่งอันเนี้ยจะอยู่ในซองออนไลน์ทั้งหมด ก็คือบัญชีธนาคารนั่นเอง แล้วบัญชีธนาคารพิมพ์ก็แยกเป็นซองๆเหมือนกันนะคะ ก็จะมีซองชื่อซองค่าอาหาร ซองค่าเดินทาง แบบนี้ แล้วก็ซองช้อปปิ้งก็คือแบบพวกซื้อของเข้าบ้านอะที่จำเป็นหรืออาจจะไม่จำเป็นก็ได้แล้วแต่ออกแบบนะ ก็รวมกันไปในนั้น ส่วนซองที่เห็นอยู่เนี่ย Sinking Fund คืออันที่พิมพ์ ประจำวันเราไม่ค่อยได้จับ นานๆทีนะ อะไรอย่างนี้ก็เลยแยกออกมาต่างหากเลย เพราะว่าไม่งั้นน่ะ บางทีเราอาจจะช็อปเกินตัวแล้วรู้สึกว่า เอ้ย มันมีของซองนั้นอยู่ อยากเอามาโปะซองนี้นู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าก็เคยเกิดขึ้นกับตัวเองแหละ แล้วถ้าจิตใจไม่เข้มแข็งพอมันก็เป็นการไปก้าวก่ายซองอื่น แล้วมันก็จะทำให้ระบบเสียไป แล้วมันก็กลายเป็นไม่ได้ผลนะคะ ดังนั้นก็ลองปรับเปลี่ยนดูก่อน แล้วถ้ามีโอกาส ถ้าหากพิมพ์ขยันมากๆ เดี๋ยวก็จะมาทำคลิปนะคะ แยกอธิบายให้ดูอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่งละกันเนาะ แบบยกตัวอย่าง โอเค สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราลากันไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่เดือนหน้า สวัสดีค่ะ